Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame, keep the flame, keep the flame on.
วันนี้นะครับมีรถดีๆ มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ใช่ฮะ
ถ้าพูดถึง BMW นะครับในคลาสซีรีส์3 หรือหลายๆ
ครับ
คนอาจจะเรียกว่า E Series
อ่า
จะต้องมีเจ้าตัวนี้อยู่
ใช่ฮะ
นะครับ หลายๆ คนอาจจะนึกถึง E36 E46
ครับ
ที่ขาดไม่ได้ในซีรีส์3นั่นก็คือ E90
ใช่
ซึ่งต้องบอกว่ามันยังดูล้ำอยู่นะพี่เว้นนะ
คือต้องบอกว่า
ดูไม่ตกยุคอ่ะ
เป็นรถที่สวยเลยดีกว่าแล้วก็คือวัยรุ่นเนี่ยเริ่มมาเล่นกันแล้ว
ใช่ ใช่
เพราะว่าหนึ่งคืออะไรรู้ไหมราคาจับต้องได้
จับต้องได้
อะไรถูกไม่แพง
ถูก ไม่แพงแล้วใช่
ใช่บางคนยังไม่เคยสัมผัสนะ BM นะกลัวอะไรผมบอกเลยว่าอะไรถูกมาก
คนที่บอกว่า BM Series 3 E46 E90 อะไรแพง
อืม
แสดงว่าคุณไม่รู้จริง
ใช่ครับฟังมาเยอะพวกนี้ฟังมาเยอะใช่ฟังมาเยอะ
ไปโดนเขาเชือดมาเยอะ นะฮะ พบกับเจ้าคนนี้นะครับ เจ้า BMW นะครับ Series 3 E90 320i
ใช่
นะครับ ปีนี้ปีอะไรปีอะไรนะพี่เบน
คันนี้เป็น ปี2006
ปี 2006
ใช่คุณได้ปี2006นะฮะแล้วก็ ตัวรถเนี่ยเริ่มจากข้างหน้าเดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้านะฮะชมนะจมูกก็เป็นจมูกดำอย่างนี้ไงโอ้โห
จมูกดำนะ
เพิ่มความดุใช่โลโก้สวยป้ายทะเบียนคุณได้หมวดคอระฆังนะ
โลโก้สวย
ผมบอกแล้วนะว่าหมวดคอระฆังมันเป็นไงผมเคยพูดหลายๆคลิปแล้วนะ
มันคือยังไงนะคนละครัง
คือจริงๆแล้วหมวดคอระฆังนี่คือจะเป็นป้ายเก่าป้ายเก่าหมายถึงว่าคือปัจจุบันนี้หมวดคอระฆังของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นรถที่ออกใหม่นะทุกวันนี้จะเป็นป้ายเฉพาะป้ายประมูลเท่านั้น
ป้ายประมูล
ที่เป็นแผ่นสีเหลืองเพราะฉะนั้นหมวดคอระฆังแผ่นสีขาวจะไม่มี
ไม่มีแล้ว
แล้วก็ให้สังเกตดีๆหมวดคอระฆังส่วนมากนะฮะก็คือคนก็จะเล่นเรื่องหมวดนี่แหละเพราะว่าหมวดมันไม่มีแล้วมันเป็นป้ายขาวนะฮะ
โอเค
โอเค
ดูไฟหน้าครับ
ไฟหน้า
โอ้โห
นะสวยใสเลยนะ
แจ๋วเลยนะ
คือไม่มีแตกเลยคุณเห็นไหมไม่มีแตกไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีรอยร้าวอะไรทุกอย่างเลยนะฮะสวยงาม
นะฮะ สีเนี่ยค่อนข้างจะเต็มนะ
สีผมบอกเลยว่าสีก็คือเรียกได้ว่าอาจจะมีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้น
เล็กน้อย
คุณผู้ชมไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ตีว่าสีเนี่ยสวย 90% ขึ้น
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
นะครับ และที่สำคัญนะคุณผู้ชม BM ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือล้อ BBS
ครับผม
ดูสิ
อันนี้จะเป็นล้อ BBS นะฮะ จะเป็นขอบเดี๋ยวผมดูขอบนิดนึงขอบ18หน้ากว้าง 8.5 นะฮะทั้งหน้าและหลังคุณผู้ชมได้อะไรรู้ไหมคุณผู้ชมได้ยางใหม่ทั้งหมด4เส้นปี 2020
ยางใหม่4เส้นด้วยโอ้โหครบเว้ย
ใช่ปี 2020 แล้วก็มองเข้าไปลึกอีกนิดนึงนะผมจะบอกให้เลยนะว่าคันนี้นะเจ้าของเก่าเปลี่ยนโช้คใหม่ทั้งหมด4ต้น แล้วก็ใช้สปริงโหลดของ Eibach
โอ้โห ได้ไอบักอีก
ครบเลยใช่
ง่ายๆแค่คำว่าไอบักนะคุณผู้ชมแค่สปริงโหลดนะไปลองเบิกดู
ใช่
หลายตังค์
ใช่ฮะ
นะครับ
คือเรียกได้ว่าเขาจัด fitment มาแล้วครบอ่ะมาถึงกระจกนิดนึงพี่ก๊อฟกระจกอันนี้เขาจะเป็นครอบนะฮะตัวครอบ M
อ๋อเป็นครอบ M มา
เป็นครอบ M มานะฮะตอนแรกผมมองผมยังนึกของแท้ออกเหมือนนะ
นะ สวยนะ
ใช่ฮะสวยงามนะแล้วก็ตัวถังของเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามคุณดูอยากจะให้ดูพวกคมสันพวกนี้จริงๆนะข้างตัวรถนะ
ดูดิ
คุณดูนะคมทุกอย่างสวยงามนะฮะใช่ตรงเดะเลยนะฮะหน้าจุดท้าย
คมเปียบเลยอ่ะ โอ้โหดูสิ เฟี้ยวมากเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดู
อย่าพี่ก๊อฟถอยหน่อย
มิติรถดูสิ
คือ
ไม่เตี้ยจนเกินไป
ใช่
นะครับ
ใช่
เรียกได้ว่ากำลังดีกำลังสวยกำลังหล่อ
ใช่แล้วขับสบายคือไม่ติดเนินไม่ติดเนินนะใช่ฮะผมว่ามันกำลังดีเลยกำลังสวยใช่ฮะ
ขับไม่ลำบาก ถ้าเป็นรถผมนะติดเนินทุกเนิน
เรามาดูข้างหลังกันบ้างนะฮะ
<laughs> นะฮะดูสิ
ไฟท้ายเป็นไง
บั้นท้ายเธอ ดูเธอสิ
ใช่ฮะคือทุกอย่างต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่มันพร้อมเลยอ่ะ
ใช่
พร้อมเลยคือไม่ต้องไปทำอะไรเลยสวยงามกริบเลยนะทุกอย่าง
ดูสิ สวยจริงๆ
เป็นไง
เปิดท้ายให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยดีกว่า
ท้ายเธอเขา
สั่งจากรีโมทนะเมื่อกี้
สั่งเลยฮะ ฟึบ บั้นท้ายของเขานะคุณผู้ชมนะโล่งๆสะอาดตานะทุกอย่าง
ก็อาจจะมีคราบดำๆเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวตรงนี้จะพยายามเก็บให้นะ
เป็น ใช่ ครับผม
จะพยายามเก็บให้แต่ไม่แน่ใจว่าจะออกมา 100% หรือเปล่า
ครับ แค่ไหนเลยเปล่านะฮะทุกอย่างแต่อยากจะให้ดูคือเป็นพรมเดิมของเขาทุกอย่างนะฮะคุณผู้ชมอ่ะทางใต้กันบ้างนะฮะมีอะไรกันบ้าง
นะครับ ผมเดิม ใช่ครับ ปกติ E90 เนี่ยตรงนี้มันต้องเปิดลึกลงไป
แต่ว่ามันไม่มีละมันเป็นรุ่นใหม่ที่ไม่มียางอะไรใช่นะฮะคือจะให้ดูกล่องครบนะฮะถาดครบนะฮะทุกอย่าง
มันไม่มียางอะไรอยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้วใช่นะครับ ใช่ โอเค เดี๋ยวให้ดู ด้านท้ายคุณผู้ชมอย่างงงนะมันไม่มียางอะไรมาจริงๆนะครับ
ฝั่งด้านซ้ายกันบ้าง ครับผม
จากโรงงานนะ
ใช่ฮะ
นี่เห็นไหม
ตัวถังที่บอกนะฮะคุณดู ไม่หนานะครับบางๆนะฮะคุณดูนะฮะ
บางๆเลย นะครับ
สวยงามรอบคันนะครับคันนี้นะฮะ
ก็ลองคิดดูว่ารถปี 2006 อ่ะได้สภาพสวยขนาดนี้มันหายากนะ
อ่า อ่าครับผม ผมว่ามันคันนี้ก็คือถ้าไม่ได้แต่งอะไรเยอะแยะมากมายใส่แค่ล้อนะฮะแล้วก็มีสปริงโหลดเท่านั้นเองนะฮะผมว่ากำลังดีนะไม่เยอะเวอร์ไป
นะฮะ ใช่นะฮะเดี๋ยวให้ดูไฟหน้าด้านนี้คุณผู้ชมดูสิ ยังสวยใสอยู่
ใช่ครับ
นะครับ ตำหนิตามการใช้งานตรงกันชนมีเล็กน้อย
ครับผม
เล็กน้อยจริงๆนะครับ
ไม่น่าเกลียดนะ
ไม่น่าเกลียด
ใช่ครับถือว่าสภาพโดยรวมสีแล้วยังดูดีมาก
ดูดีนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องกันนะครับ
ใช่
เครื่องตัวนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นรหัส N46
ใช่คุณดูเอา
คุณผู้ชมได้อะไรรู้ไหม
อ่า
คุณผู้ชมว่าเครื่องใหม่ไหม
อ่าดูเอา
ทำไมเครื่องเธอถึงใหม่ขนาดนี้
อ่า
ต้องบอกความจริงกับคุณผู้ชมเลยและเป็นสิ่งที่ดีมาก
อืม
นั่นก็คือทางเราเปลี่ยนเครื่องใหม่
ใช่
ไม่ใช่แค่เครื่องเดียวนะ เกียร์ใหม่ด้วย
ใช่
เครื่องใหม่เกียร์ใหม่
ครับ
ตอนนี้เนี่ยขนส่งปิดอยู่เพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่าเพิ่งเปลี่ยนจริงๆขนส่งปิดอยู่ขนส่งเปิดเมื่อไหร่เนี่ยทางเราจะเอาใบอินวอยเนี่ยไปแจ้งลงเล่มให้เพราะเพิ่งเปลี่ยนเลยเพิ่งเปลี่ยนสดๆร้อนๆ
ใช่ ครับ ใช่ฮะ ใช่เพราะฉะนั้นคุณจะได้อะไรรู้ไหมคุณจะได้เครื่องที่สดและสมบูรณ์
นะครับ สดและใหม่
วิ่งไม่ถึงแสนโลแน่นอนนะเพราะว่าเป็นเครื่องนอกนะฮะเข้ามา
โอ้โห ใช่ วางทุกอย่างสายไฟทุกอย่างตรงหมดโดยช่างผู้ชำนาญมืออาชีพร้านดังด้วย
ใช่ ใช่ครับ BM โดยเฉพาะเลยนะต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมนะและคันนี้นะคุณผู้ชมเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนไม่เคยดมแก๊สเลย
นะครับ คนได้ไปเนี่ยผมบอกเลยคุ้มค่ามาก
ใช่
เครื่องเกียร์คุณผู้ชมไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งของเหลวที่เกี่ยวกับน้ำมันเครื่องและน้ำมันเกียร์คุณผู้ชมก็ไม่ต้องถ่าย
ก็ต้องใหม่หมดใช่
ใหม่หมดเลย
ใช่ฮะเพราะ
ของเหลวไม่ต้องถ่ายแล้ว
ว่าการที่เราวางเครื่องหรือเกียร์ทุกอย่างพวกของเหลวพวกนี้เราจะต้องเปลี่ยนหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ถูกต้อง ใช่
พร้อมขับเลยนะแล้วห้องเครื่องสวยๆนี่คุณดูดิโอ้โหผมรับประกันเลยเดินทางไกลได้นะไม่เดินควันไม่ไหลแน่นอน
ฟังเสียงหน่อย
อ่ะน้องพันธุ์ซะหน่อย
จัดหน่อยสักหนึ่งสเต็ป ดูสิ สวยจริงๆนะครับ นี่
เป็นไงเงียบไหม
เป็นไงล่ะ
เงียบนิ่งเงียบเงียบนิ่งนิ่งเลย
เป็นไงล่ะ ไม่มีสั่นไม่มีไหวนะครับ
ดู ทุกอย่าง
การันตีให้คุณผู้ชมเลย
แล้วเครื่องเขาแห้งมากคุณดูดิอยากจะให้ดูเลยพี่ก๊อฟดูดิ
ดูดิ ดูดิ โอ้โหดูดิ
เนี่ยนี่พี่ก๊อฟมองมุมนี้นี่ให้ดูหน้าเครื่องมุมนี้นี่เห็นไหมไม่รู้กล้องเห็นป่ะน่ะแห้งป่ะ
ดูสิ ดูดิ
กิ๊บเลยดูดิ
โอ้โห เหยียบหน่อย
เบิ้ลหน่อยฮะ นี่ถ้าเป็นผมนะผมจะไปลงท่ออีกสักหน่อยนะ
ก็อีกนิดนึงใส่ท่ออีกนิดนึงให้มีเสียงหน่อย
อีกนิดนึงใส่ท่อนิดนึง ขอมีเสียงนิดนึง
ปิดเครื่องครับดับเครื่อง ลงท่อแค่นิดเดียวคุณผู้ชม
ใช่ฮะ
เพื่อความ
เราเล้าหน่อยนะ
อรรถรสในการขับขี่
อรรถรสหน่อย
นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูระบบต่างๆเริ่มจากฝั่งคนนั่งก่อนนะครับแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับคุณผู้ชมรถคันนี้นะภายในเป็นสีเทานะครับ ทิมทุกอย่างเป็นสีเทา อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับแผงลำโพงไม่มีแตกหักเลยนะครับ จัดระบบไฟฟ้าหน่อยครับ
ครับกระจกไฟฟ้านะครับผม ลงเลื่อนๆเลย
ลง
ขึ้น ต่อที่กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ เป็นครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับพี่
ครับผมไปทางซ้ายครับ
ซ้ายครับ
ขวาฮะ ขึ้นฮะ
ขึ้นครับ
ลงครับ
ลงครับปกติครับ
ครับผมต่อมาที่
มาถึงทางด้านเบาะนะครับ
ลองดูเบาะกันบ้างนะฮะคันนี้นะอย่างที่เราเห็นนะเป็นภายในสีเทานะฮะ
ครับ
เบาะนะฮะต้องบอกเลยว่าทุกอย่างทุกชิ้นเนี่ยเป็นของแท้จากโรงงาน
ครับ
นะฮะยังไม่ผ่านการทำอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผู้ชมนะสภาพหนังผมบอกเลยว่าสวยงามไม่มีแตกไม่มีขาดได้ทุกอย่างของเดิมไม่มีร่นเลยนะคุณผู้ชมนะเบาะนั่งกับพนักพิงนะฮะ ต่อมา
ไฟฟ้าครับ นี่เดินหน้า
เดินหน้า
ถอยหลัง ยกขึ้น แล้วก็ลง ต่อที่พนักพิงนะครับ นี่ เน้นเข้าครับออกใช้งานได้หมดนะครับปกติเลย
สมบูรณ์นะครับ
นิดนึงพี่ก๊อฟไหนๆมันต้องเบาะแล้วเอ้ยเขาเหน็บอะไรไว้นะ
ครับ ยังมีคู่มืออีกเหรอ
ดู คุณดูเอา
ดูสิ
ปุ๊บ ดูโอ้โหครบเลย
เป็นไง
ครบเลย
ครบเลย
ใช่ฮะ
นะฮะ
ให้ดูก่อน
ก็เก็บเอาไว้ให้กันนะฮะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูทางด้านคอนโซลบ้างนะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าคอนโซลเนี่ยเป็นทีมสีเทาตัดด้วยหนังสีดำ
ครับผม ใช่ฮะแล้วก็สภาพของเขานะผมต้องบอกเลยสวยงามมากคุณผู้ชมอาจจะงงว่านี่แหละผมอธิบายนี้ก่อน
นะฮะ
อันนี้คือตัววัดลมยางนะคุณผู้ชมซึ่งสามารถจะบอกได้ทุกอย่างเลยว่าลมยางคุณล้อหน้าข้างซ้ายเท่าไหร่กี่ปอนด์ขวากี่ปอนด์ด้านหลังซ้ายด้านหลังขวาทุกอย่างนะฮะอันนี้ก็ให้ไปด้วยนะฮะ
ติดตั้งแยกมาจริงๆมันเขาจะวัดจากตัวนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมให้ดู
ใช่ติดตั้งแยกมา
นี่คือตัววัดตัวนี้ส่งสัญญาณนะครับไปที่ตัวโน้นนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้เลยลมยางเราเท่าไหร่
คือเราต้องบอกหลายๆคนคือบางคนนึกว่าเจาะคอนโซลไม่ได้เจาะนะ
ไม่เจาะนะ
ขออนุญาตนะฮะ
เห็นไหม
เห็นนะ ตอนนี้เอาออกได้นะฮะปิดได้นะฮะทุกอย่างนะครับ แล้วก็คุณดูความหมายของคอนโซลเขา สวยงามนะฮะทุกอย่างนะฮะอยู่ในสภาพที่ 100% เลยนะฮะทีมของเขานี่คุณเห็นไหม
ดูสิ
โอ้โห
หล่อนะ
สวยงามนะฮะ
ถ้าทีมนี้อยู่ใน E46 นี่เขาเล่นกันเลยนะ
นั่นแหละดิอยากได้เลย
ใช่
<laughs> คอนโซลแอร์ทุกอย่างเป็นของเดิมเห็นไหมทุกอย่างเป็นของเดิมนะฮะแล้วก็จอวิทยุจอแอร์ของเดิมทุกอย่างนะฮะผมชอบตรงทีมนี้มากเลย เก๊ะเปิดได้นะครับที่จุดบุหรี่อยู่นะครับระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมนะไว้เซตตังได้นะฮะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่ากล่องเก็บของเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆตรงนี้อีกนะฮะ
ครบนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูทางฝั่งคนขับบ้างนะครับ ฝั่งคนขับนะครับเริ่มต้นจากแผงประตูกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมครับแผงประตูยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะครับคุณผู้ชมอาจจะมีรอยเล็กๆน้อยๆตรงนี้
ครับผม
นะครับถือว่าไม่เยอะ
ไม่น่าเกลียดเลย
แผงประตูไอ้ลำโพงนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามปุ่มไม่มีรอบนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเทสระบบไฟฟ้าครับ
ครับ
ไฟฟ้าครับลงเรื่อยๆเลยครับ
ครับผม
ขึ้นครับ เป็นไง ขออนุญาตลงเพื่อเทคกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ
ครับ
ขวาครับ ซ้าย ขึ้น ลงใช้งานได้หมดนะครับ
ครับ
ต่อมานะฮะที่เบาะคนขับกันบ้างแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะเบาะคนขับนะฮะก็ผมให้ดูสภาพเลยนะฮะว่าผ่านการใช้งานมานะฮะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่ามันไม่ได้ใหม่กิ๊บ
ครับ
นะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ขาดไม่ได้เก่าอะไรนะฮะคุณผู้ชมนะก็จะมีรอยย่นตามเนี่ย
ครับ แล้วก็จะมีรอยตรงนี้
ใช่ฮะเป็นรอยย่นของหนัง
นิดนึงนะผมถือว่านิดมาก
ใช่
ไม่เยอะและไม่ได้ดูแบบว่าน่าเกลียดเวอร์วังอะไรขนาดนั้น
ใช่ฮะคือมันไม่ได้ขาดหรือว่าไม่ได้อะไรนะครับคุณผู้ชมนะฮะสภาพทรงทุกอย่างนะยังแน่นนะฮะผมถือว่ายังเป็นเบาะที่สวยอยู่
แค่นิดเดียว ใช่นะครับ ก็เอาเป็นว่าคุณผู้ชมตรงนี้จะพยายามเก็บให้
นะฮะ ครับ
นะครับว่าจะออกมาร้อยหรือเปล่าไม่สัญญาแต่จะเก็บให้นะครับ
ครับผม ทรงเบาะเองสวยนะเบาะนั่งและพนักพิงยังแน่นนะฮะต่อไประบบไฟฟ้าฮะ
ไฟฟ้าครับเริ่มจากเดินหน้า ถอยหลัง ยกขึ้นครับ ลง ต่อที่พนักพิงนะครับนี่ เข้าออก ใช้งานได้หมดนะครับ
ครับ
ต่อมานะฮะที่พวงมาลัยกันบ้างนะก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมนะพวงมาลัยเนี่ยทางเจ้าของเก่าได้เปลี่ยนมาเป็น multifunction ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ไม่ใช่
อ่า อ่า
multifunction แต่เขาเปลี่ยนมานะฮะแล้วก็ยกชุด multifunction หรือ slip link ข้างในเนี่ยเข้ามาใส่คันนี้เพื่อ
เหรอ
ให้มันใช้งานได้หมด
ตอนนี้ก็คือไม่ได้เปลี่ยนแค่วงแต่ว่าใช้งานมัลติฟังก์ชันได้ด้วย
ใช่
โอ้โห
มันมี slip link ของมันก็คือใช้งานได้นะฮะคุณผู้ชม
ลงทุนว่ะ
ต่อมาที่ด้านไมล์กันบ้างนะคุณผู้ชมนะคันนี้นะไมล์ 166,101 กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนอันนี้คือไมล์เก่าที่ติดรถมาแต่อย่างที่เราแจ้งไปแล้วว่าคันนี้เครื่องใหม่เกียร์ใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นวิ่งไม่ถึงแสนกิโลแน่นอน
อ่า ใช่ เปลี่ยนเครื่องแล้ว อ่า ใช่เรียกมาต้องน้อยกว่านี้แน่นอนเพราะว่าเครื่องที่นำเข้ามามันไม่ถึงแสนอยู่แล้ว
ใช่ฮะครับผม ครับผม
นะครับนี่ให้ดูฝั่งนี้นะเห็นไหม อยู่ในสภาพที่สวยงามนะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเราให้ดูไฟบนหัวกระบาลพี่เบนแป๊บหนึ่ง
ลื ม
โอเค
ไปอ่านหนังสือ ไปตรงกลาง
ติดครบนะครับ
ติดครบติดยันไปข้างหลังนะ
นี่ข้างหลังสั่งการได้อย่างนั้นนะไหนปิดตรงนี้
ตรงนี้ก็ติดนะ ผมปิดเห็นไหมติดนะทุกอย่างใช้งานได้
โอเค เปิดล็อกหน่อย โอเค ฝั่งประตูด้านหลังนะครับ ดูซิ แผงประตู อยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามครับคุณผู้ชมตัดด้วยทีมสีบอลเช่นเคย
ครับผม
นะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับเทสระบบไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าครับ เริ่มจากลงครับ ขึ้นครับลื่นๆเลย
ต่อมานะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายของผมกันบ้างนะคุณผู้ชมครับผมนี่แผงประตูนะต้องบอกเลยนะว่าอยู่ในสภาพที่สวยนะหนังทุกอย่างไม่มีขาดเลยนะผมถือว่าสวยนะทิมทุกอย่างยังสวยงามอยู่นะพลาสติกข้างล่างไม่มีแตกนะฮะต่อมาระบบไฟฟ้านะฮะคุณผู้ชม เป็นไงกระจก ลงอย่างลื่นนะฮะขึ้นอย่างไวเลยคุณดู
ใช้งานได้ปกติครับ
ใช่ฮะอ่ะมาตรงขาผมนิดนึงนะฮะคันนี้นะฮะจะมีแอร์แถว2มาให้ด้วยนะ
ครับ
ซึ่งปรับลมได้นะฮะแล้วก็อุณหภูมิได้นะฮะคุณผู้ชมนะ
ตำหนิมีตรงนี้
ครับผมใช่ครับผม
นิดนึงนะ นิดนึงนะ
ชี้ให้เห็นไปเลยแล้วก็กล่องเขายังอยู่
ครับ ใช่
ที่คีบุรีเขานะคุณผู้ชม
ครับ
ยังอยู่นะทุกอย่างอ่ะ
ถือว่าตำหนิน้อยมาก
ใช่ฮะต่อมาที่ด้านเบาะกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมนะเบาะนะฮะก็ยังเป็นหนังเดิมทั้งคันนะฮะคันนี้เน้นเดิมๆจริงนะเบาะยังอยู่ในสภาพที่สวยนะฮะคุณผู้ชมไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับทรงทุกอย่างยังแน่นอยู่นะฮะคุณผู้ชม
นะฮะ ครับ
ตามมาตรงมือผมนิดนึงนี่พี่ก๊อฟ
ครับ
ยังอยู่นี่
เท้าแขน
ที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับผมกดมาดิ วางแก้วได้2แก้ว
ไม่มีแตกไม่มีหักเช่นกัน
ใช่ฮะ แล้วก็คันนี้นะฮะก็จะมีม่านหลังนะฮะคุณผู้ชมนี่ตรงหัวผมนี่ข้างหลังเลยพี่ก๊อฟ
กดไมค์ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชม
ครับผม
ลงครับ ครบ
ทุกอย่างสมบูรณ์เลยต้องบอกเลย
นะครับ ส่วนเรื่องราคา
ครับ
เดี๋ยวผมจะ บอกคุณผู้ชมตอนขับขี่ดีกว่า ราคาผมบอกเลยว่าเล้าใจแน่นอนนะครับ ดูเธอสิเธองามไหมล่ะ ไหนปิดประตูสิน้องพันธุ์ ผมว่างามกำลังดีและสวยกำลังดีเดี๋ยวเราไปขับเล่นกัน
ใช่
ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ได้คุยกับพี่เบนซ์ก่อนจะขึ้นรถอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เรื่องเบาะที่มันมีคราบอยู่เล็กๆน้อยๆตรงนั้นเดี๋ยวทางผมกับพี่เบนซ์เนี่ยจะเก็บให้ก่อนออกอีกรอบหนึ่ง
ใช่
ให้มันออกมาดูคลิปเมื่อกี้ก็ว่าสวยนะแต่มันยังตะขิดตะขวงใจพวกเราอยู่หน่อยนึง
ก็ นิดนึงอ่ะ ก็คือเดี๋ยวจะคลีนทำความสะอาดให้มันดีกว่านี้นะคุณผู้ชม
ใช่ให้ออกไปสภาพมันจะได้ดูใหม่ๆ โอเคไหมนะฮะ ดูภายในเธอสิ เห็นไหม นี่ไงคราบที่บอกว่ามันตะขิดตะขวงใจอยู่หน่อยหนึ่งนะฮะเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวผมจะคลีนให้หมดเลยตรงนี้ไม่เหลือแน่นอนการันตีนะครับก่อนออก จัดไปรถเยอะอีกแล้วตอนเย็น นี่ดูแผงคอนโซลนะครับคุณผู้ชม
สวยนะครับเนี่ย
สวยจริงๆ
เริ่มอย่างนี้ก่อนดีกว่าเริ่มจากที่มาพวงมาลัย multifunction ที่เราบอกว่าเขาเปลี่ยนพวงมาลัยมาพร้อม slip ring ทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันจะต้องใช้งานได้นะคุณผู้ชม
ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วตัวนี้มันไม่มีพวงมาลัย multifunction จากโรงงาน
ครับ
แต่เจ้าของเก่าเขาก็ฉันอยากได้อ่ะ multi อ่ะ
แล้ว
ฉันก็เลยเปลี่ยนเลย
ต้องใช้งานได้ด้วยนะก็คืออย่างแรกเลยผมจะเพิ่มเสียงวิทยุ
ดูสิ โอ้ใช้งานได้จริง
โอเคนะฮะผู้ชมแล้วก็ฝั่งขวาผมเนี่ย
นี่
control แอร์นะตัวนี้นะจะให้ดูตัวนี้เห็นไหม แอร์ดับ แอร์ติดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็
เห็นไหมสีเขียวเห็นไหม
จะเปลี่ยนเป็นถ้าเกิดเรา control disc นะฮะแต่ผมไม่ได้ใส่ disc เห็นไหมมันจะเป็น no disc
No disc
ใช่มันจะปรับทุกอย่างได้เลยนะฮะจากมือเราทุกอย่างใช้งานได้หมด
โอเครีเสียงไว้ก่อน ก็ใช้งานได้ครบๆนะครับ
ใช่ฮะ
ภายในผมชอบคอนโซลเนี่ยใหม่มากเลยทุกอย่างใหม่จริงๆดูสิ
ใช่สวยนะ
นะ
ข้างนอกก็สวย fitment ก็ดี
โอ้โห
ล้อก็ได้โอ้โหช่วงล่างก็ได้
แอร์ก็เย็นเพลงก็เพราะ ขับแล้วดูเป็นแบบลูกคุณหนูอะ
ครบเลย ใช่
ฟินสุด
และที่สำคัญคือคุณได้ เครื่องกับเกียร์โคตรสดอ่ะ
ใช่ ตรงนี้คือคุณผู้ชมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
ใช่
เครื่องเกียร์ไม่ต้องทำอะไรช่วงล่างก็ไม่ต้องทำเพราะไม่มีเสียงดังเลย
ใช่ ใช่ฮะ
การันตีครับมาลองขับดูก่อนได้จัดไปสักหนึ่ง step สิฮะโอ้โห มาแล้วมาแล้วอุ้ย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  อุ้ย
ลืมอีกแล้ว
คาด
ลืมอีกแล้ว
ถึงแล้วต้องคาด belt อีกเลย
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
ดูการเบลเลยฮะก็คือว่าต้องบอกว่าอัตราการเร่งของ N46 เนี่ยเครื่อง 2,000 ซีซีเนี่ยคือหนึ่งมันเป็นเครื่อง4สูบนะ
อ่า อ่า
ซึ่งถามว่าคุณไปวัดกับ6สูบมันก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้
ถูกไหมเราก็วัดกับ4สูบด้วยกันนะผมว่าเทคโนโลยีรุ่นนี้นะก็คือดีกว่าเครื่องตัวเดิมเยอะมากเลยที่เป็น4สูบเยอะ
ปกติมันจะเป็น N42 เหรอ
มันจะมีโอ้ตัวเก่ามันมีตั้งแต่ N40 N42 N โอ้โหพวกนั้นก็คือถามว่ามันเป็นรุ่นเก่าแล้วไง
อ่า
ใช่ไหม N44 อะไรพวกเนี้ยแต่ตอนเนี้ยคุณได้เป็น N46 ก็คือมันวางอยู่ใน body นี้อยู่แล้วแหละฮะ
อ่า
แต่ว่าคือกำลังจะบอกว่าคุณได้เครื่องที่มันสดไง
สด
ใช่อย่างที่เราให้คุณเห็นหน้าเครื่องทุกอย่างแห้งสวยกิ๊บเลยนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมจะบอกเลยว่าอัตราเร่งเนี่ยดี นะ
ตอบสนองดี
ตอบสนองดีในสำหรับรถ4สูบนะฮะคุณผู้ชมต้องบอกก่อนนะฮะแล้วก็แต่
อ่า
kick down ของเขาเนี่ยมาเลยนะ
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าข้อดีข้อเสียของ4สูบกับ6สูบ
มาเลย อ่า
6สูบแต่วิ่งในเมืองคุณผู้ชมจะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าคันเร่งมันค่อนข้างจะหนัก
อ่า มันจะเหนื่อยค่าน้ำมันด้วย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เครื่อง4สูบคันเร่งเขารอบต้นมันจะเบา
ใช่ฮะเบาคันนี้ต้องบอกเลยว่าดีอัตราเร่งเครื่องทุกอย่างคือกดแล้วก็มาเลยนะฮะแต่ว่า
นะครับ อ่า
คือต้องบอกว่าคือเราชินกับรถ6สูบเพราะเราเล่นกัน 6สูบนะฮะแต่อันนั้นค่อนข้างแดกน้ำมันนะฮะต้องบอก
ใช่ ใช่ ใช่นะฮะ
อันนี้คุณได้คือรถประหยัดนะฮะประหยัดน้ำมันและอัตราเกียร์ทดเกียร์เขาเนี่ย คือมันต่อรอบโดยที่เราไม่รู้สึกเลยว่าเขาเปลี่ยนเกียร์นะฮะคุณผู้ชมนะ
อ่า
บอกได้เกียร์6 speed ด้วยนะพี่เบน
ใช่ลืมบอกแล้วคุณได้เกียร์6 speed นะ
6 speed แล้ว
คันนี้เป็น6 speed นี่ดูกันเลยว่า6ไม่6
อ่า
โอเคนะคุณผู้ชมนะเกียร์ตอนนี้เป็น D นะพอตบปุ๊บข้างหน้าจะขึ้น SD นะฮะสปอร์ตโหมดสปอร์ตก็คือคุณจะเร่งลากรอบได้สูงขึ้นกว่าเดิมนะฮะคุณผู้ชมถ้าเราตบลงมาปั้งเป็น
อ่า
M5 คุณเห็นไหมเป็นเกียร์ธรรมดาเป็น manual เป็นเกียร์5ปั๊บนี่6เห็นไหมขึ้น6คือคุณได้เกียร์6
อ่า
speed แน่นอนนะเวลาเรา
อ่า
change แล้วก็คลิกไปข้างหน้า5 4 3เห็นป่ะมันก็ลงป๊าบ3ปึ๊บ4 5ก็คือว่า kick down ทุกอย่างตรงเนี้ยที่เราใช้เนี่ยกับตรงมือเนี่ยใช้งานได้ปกติ
ก็คือการันตีว่าขับสนุกแน่นอน
ใช่ฮะ
นะครับคุณผู้ชม โอ้โห
เฟี้ยวเลยแล้วก็นิดนึงช่วงล่างผมต้องบอกเลย คือช่วงล่างถามว่า ต้องบอกว่าจริงๆแล้วคุณจะเปรียบเทียบกับรถ standard เป็นไปไม่ได้นะฮะเพราะว่าหนึ่ง
ใช่
standard ก็คือโช้คเดิมคันนี้ก็เป็นโช้คเดิมแต่ว่ามันต่างกันตรงสปริงนะฮะคันนี้ใส่สปริงแต่งของ Eibach นะฮะเพราะฉะนั้นสปริงแต่งของ Eibach เนี่ยมันให้อะไรมันให้ความหนึบความเกาะถนนนะฮะเพราะว่ามันเป็นสปริงโหลดถามว่ามันจะนิ่มเท่า standard เป็นไปไม่ได้แต่รถไม่ได้เด้งไม่ได้แข็งเลยนะไม่ได้แข็งเลยนะ
เป็นไปไม่ได้ ไม่ได้เด้ง ใช่ใช่
ผมว่านั่งผู้ใหญ่นั่งยังสบายนะ
ก็คือเจอลูกระนาบคุณผู้ชมไม่ต้องเลีย
รูดได้เลยใช่ใช่ใช่แล้วบวกกับความหนึบเวลาคุณเข้าโค้งเมื่อกี้ผมกดได้ดึงเลยปื๊ดป๊าปื๊ดป๊าเนี่ย
ลูดได้เลย นะครับ เฮ้ยมาอีกแล้ว
โอ้โหได้เลยนะช่วงล่างเขาก็ได้นะ
อ๋อ ใช่ ชอบเลยเนี่ย
ใช่
เห็นแล้วยังชอบเลยอ่ะ ทำไมเราไม่ E90 แต่แรกเราไป E46 ทำไมอ่ะ
<laughs> เนี่ยแหละฮะใช่ฮะคนตอนนี้นะฮะช่างที่ทำรถให้เราเขาก็เปลี่ยนเป็นพวกนี้หมดเลย
ยังงงเลยช่างเราปกติวิ่ง E46 อยู่ตอนนี้ขึ้นเป็น
อ่า
E60 E90
แล้วหลอกให้เราแต่งให้เต็มไปแล้วนะฮะ
ซัดจะเต็มลำเลย46โอ้โห ตายแล้ว
เขาก็ทิ้งเราไป
เปิดราคากันหน่อยดีกว่าพี่เบนซ์
จัดไปฮะพี่ก๊อฟ
เอาไปถูกๆแบ่งกันใช้
แบ่งกันใช้รถครบๆไม่ต้องทำอะไรเลย
ไปดูก่อนนะ ว่ารถวางเครื่องใหม่เปลี่ยนเกียร์เท่าไหร่
อ่า
ทำพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอย่างนี้เท่าไหร่
อ่า อ่า
สปริงไอบักอีกเท่าไหร่
โช้คใหม่ด้วย
โช้ค
ช่วงล่างอีกคือไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ล้อ BBS อีกเท่าไหร่
อ่า ยางใหม่
ยางใหม่4เส้นอีกเท่าไหร่
โอ้โห
เอาไปในราคารถที่ยังไม่ทำอะไรเลยแล้วกัน
อ่า
369,000 บาทเท่านั้น
โคตรถูก
ขายโหดเหมือนโกรธใครมา
โคตรถูกเลยบอกเลยนะ
ถูกไหม369คุณผู้ชมได้หมดนี่เลย
ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ไม่ต้องไปทำอะไรเลยตั้งหน้าตั้งตาขับอย่างเดียวเติมน้ำมันไปเลย
ใช่
ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดแป๊บเดียวออกแน่นอนการันตีสไตล์เมกะโมโตจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยดาวเท่าไหร่น้องพัน
ดาวที่89,000 บาทครับ
ดาวที่ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่
มาลองขับดูก่อน
ชอบอ่ะ
ผมรับประกันเลย แสบซวง อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ